สวัสดีค่ะ ร้านเมืองคราม by พัชชานะคะ วันนี้นะคะก็เป็นโอกาสสุดพิเศษนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือวันนี้นะคะทางร้านเรานะคะมีเมืองคราม Signature นะคะ ที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆได้ รู้จักกันนะคะ เมืองคราม Signature นั่นก็คือเป็น signature ของร้านเมืองคราม by พัชชาโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งเป็นการออกแบบผ้าฝ้ายย้อมครามนะคะ ร่วมกันกับคุณแม่ๆที่กลุ่มทอผ้าบ้านดอนกอยนั่นเองนะคะ นั่นก็หมายความว่าผ้าฝ้ายย้อมคราม ที่เรียกว่าเมืองคราม Signature เนี่ยจะไม่เหมือนร้านไหนนะคะ แล้วก็จะมีที่ แค่ เมืองครามร้านเดียวเท่านั้นนะคะ ซึ่ง เราได้มีการออกแบบขึ้นมาเป็นการ เป็นหนึ่งเดียวนะคะ แล้วก็เป็น original ซึ่งจะไม่ซ้ำกับใครเลย แล้วก็ไม่มีที่ไหนขายมาก่อนเลย สำหรับ พี่ๆนะคะที่เป็นลูกค้าของทางร้านเรานะคะ ก็จะได้รับ ผ้าฝ้ายย้อมครามสุดพิเศษนี้ไปนะคะพี่ๆค่ะ แล้วก็ บางผืนนะคะที่เป็นเมืองคราม Signature เนี่ยบางผืนก็จะมีแค่ผืนเดียวเท่านั้นนะคะ อาจจะไม่มีมาอีกเลย เพราะว่าเรามีการออกแบบไปเรื่อยๆนะคะ ก็คืออาจจะไม่ ทอซ้ำลายเดิมอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อพัฒนาลายต่อไปนะคะ เพื่อไม่ให้มีการซ้ำหรือจำเจ แล้วก็อยากให้พี่ๆที่เป็นลูกค้าทางร้านเราเนี่ยมีผ้าครามที่เป็น signature ของร้าน แล้วก็ไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ ซึ่ง เราได้มีการออกแบบร่วมกันกับคุณแม่ๆที่กลุ่มทอผ้าบ้านดอนกอยนะคะ ซึ่งกลุ่มทอผ้าบ้านดอนกอยเนี่ยก็เป็นที่รู้จักกันดีว่ายืนหนึ่งในเรื่องหมี่ครามน้ำหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเป็นหนึ่งเดียวในจังหวัดสกลนครเลย แล้วก็ พี่ๆที่ติดตามทางเพจของเรามานะคะ ก็จะทราบกันดีว่าผ้าทุกผืนของทางร้านเรานะคะ ก็รับมาจากกลุ่มทอผ้าบ้านดอนกอยทุกผืนเลย เพราะฉะนั้นรับประกันความ Premium นะคะ ทุกผืนเนี่ยการันตีเลยว่าดีนะคะ แล้วก็หนึ่งเดียวแน่นอนนะคะ ก็จะมาแนะนำเป็นผืนแรกนะคะ ที่เป็นเมืองคราม Signature นะคะ ผืนนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ ผืนนี้นะคะคือ ทางร้านเรานะคะ ขออนุญาตเรียกว่าลาย เป็นเทคนิคเครือสายรุ้งนะคะ เครือสายรุ้งยังไง เครือสายรุ้งที่หมายถึงนั่นก็คือ เขาใช้เทคนิคการทอที่ใช้เส้นฝ้ายนะคะ หลายๆสีในการทอนะคะ จะไม่ใช่สีเดียวล้วนแบบนี้นะคะ ซึ่งมันทำให้ดึง ลายลูกแก้วให้เด่นชัดขึ้นนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นเหมือนแบบลายลูกแก้วที่เป็น3มิติเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย ลายหมี่เด่นชัดเงางามมากๆเลยนะคะ แล้วเทคนิคในการทำเครือสายรุ้งนะคะพี่ๆค่ะ เส้นฝ้ายแต่ละเส้นที่นำมาทอผืนนี้นะคะ ไม่ได้ย้อมพร้อมกันนะคะ ย้อมคนละรอบนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีสี เป็นเฉดสี ครามเข้ม ครามอ่อน แล้วก็มีสีที่ย้อมผสมกับเปลือกไม้ผสมมานิดหน่อยนะคะ ก็ เลยเรียกว่าเครือสายรุ้งนั่นเองนะคะ เป็นอะไรที่สวยมากแล้วลายมีมิติมากๆค่ะพี่ๆค่ะ คืออันนี้เป็นเมืองคราม Signature ที่ทางร้านเรานะคะ ได้ออกแบบร่วมกันกับคุณแม่ๆที่กลุ่มทอผ้าโดยเฉพาะเลยแล้วผืนนี้สวยมากนะคะ แล้วความหมี่ครามน้ำหนึ่งนะคะพี่ๆค่ะนี่เลย เป็นผ้าฝ้ายชีกวางด้วยนะคะ เขาก็จะมีความนุ่มเด้งเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ ผ้านะคะไม่ยืดไม่หด แล้วก็ไม่ตกสีด้วยนะคะ นี่เลย พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถ inbox สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าแต่ละผืนเนี่ย หนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็อาจจะไม่มีมาเพิ่มนะคะ อันนี้ก็ไม่สามารถการันตีได้นะคะ ใน โอกาสหน้านะคะ พี่ๆค่ะ ผืนนี้นะคะเป็นผ้าฝ้ายย้อมครามที่เป็นเฉดสีเข้มนะคะ แล้วก็ลายหมี่ที่ออกแบบมานั้นนะคะ ก็ เป็นลายหมี่ที่ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีความเป็นสีเดียวนะคะ เป็นผ้าฝ้ายสีเดียว แล้วก็มีการมัดย้อมที่ใช้เทคนิคที่แบบว่าเป็นงานชั้นครู เรียกได้ว่าชั้นครูเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับผืนนี้นะคะ ก็จะไม่มีสิ้นการ เป็นการออกแบบที่ลงตัวแล้วก็องค์ประกอบสวยงามมากๆเลยนะคะ พี่ๆค่ะนี่เลยนะคะ คือลายหมี่วางลายมาได้แบบ เป็นการเว้นช่องไฟที่สวยมากนะคะ แล้วก็เหมือนลายพิมพ์นะคะ แต่ว่าที่จริงแล้วเป็นการมัดด้วยมือนั่นเองนะคะ พี่ๆค่ะสำหรับผืนนี้นะคะ สวยมากเมืองคราม Signature นะคะแบบภูมิใจนำเสนอผืนนี้มากๆเลยนะคะ พี่ๆค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ผืนนี้นะคะใช้เทคนิคการย้อมแบบ สีเหลืองที่เห็นนะคะ มาจากสีดอกดาวเรืองนะคะ พี่ๆค่ะ ใช้เทคนิคการย้อมนั่นก็คือนำไปย้อมกับสีดอกดาวเรืองก่อนนะคะ ให้เป็นสีเหลือง หลังจากนั้นนะคะก็ มัดลายหมี่นะคะ แล้วก็นำไปย้อมกับสีครามอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ลึกลับซับซ้อนมาก แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ไม่มีที่ไหนมาก่อนแน่นอนนะคะสำหรับเทคนิคนี้นะคะ นี่เลยนะคะ เมืองคราม Signature นะคะ ก็จะไม่เหมือนใครจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่มีใครเหมือนนะคะ มีที่เพจเมืองคราม by พัชชาเท่านั้นนะคะ พี่ๆค่ะผืนนี้สวยมากมีความเป็นสีเหลืองๆนะคะ เป็นเรียกได้ว่าเป็นเฉดสีใหม่ของผ้าครามเลยก็ว่าได้นะคะ ส วยมาก ผืนต่อไปค่ะ ผืนนี้เรียกได้ว่า limited เลยนะคะพี่ๆค่ะสำหรับผืนนี้ที่เป็นหมีขั้น เพราะว่าในการทอหมีขั้นนะคะ ปกติทอเป็นผ้าฝ้ายย้อมครามธรรมดานะคะ ก็ ไม่ง่ายเลยนะคะ แต่ผืนนี้นะคะเขาเป็นหมีขั้น เขาก็จะเพิ่มความยากขึ้นมา อีกนะคะ แล้วก็ผสมผสานลาย หมีโบราณ ผสมผสานกับหมีประยุกต์นั่นเองนะคะ ก็ ยิ่งทวีความ เลอค่าเข้าไปอีกนะคะ สวยมากยืนหนึ่งเลยผืนนี้เป็น limited เลยนะคะพี่ๆค่ะ นี่เลย เขาก็จะมีหลากหลายสีนะคะในผืนนี้นะคะพี่ๆค่ะสวยมากนะคะ แล้วก็เป็นซิ่นก่านที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของกลุ่มทอผ้าบ้านดอนกอยด้วยนะคะ นี่เลย ผืนนี้ limited มากจริงๆนะคะพี่ๆค่ะ แล้วเป็นหมีขั้นแบบนี้เวลาเราสวมใส่นะคะ ก็จะทำให้เราดูสูงเพรียวขึ้นด้วยนะคะ เป็นเคล็ดลับเลย ต่อไปนะคะผืนนี้ก็เป็น เรียกได้ว่าเป็นลายขอนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะเรียกว่าลายขอเจ้าฟ้านั่นเองนะคะ ผืนนี้นะคะก็ ลายขอนะคะเขาก็ต้องใช้เทคนิคพิเศษนะคะ ในการที่มัดลายขอแล้วก็ถักทอให้ลายขอนะคะเขามีระยะห่างเท่ากัน แล้วก็ หันหน้าขอไปในทางเดียวกันแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ทอยากมากๆเลย แต่ว่า ทางกลุ่มทอผ้าบ้านดอนกอยสามารถทอได้ เลอค่าแบบนี้เลยนะคะ เป็นงานชั้นครูนะคะ พี่ๆค่ะ สวยมากเลย นี่นะคะ เทคนิคการย้อมนะคะ ก็ เฉพาะที่นะคะ แล้วก็ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้แน่นอนนะคะ เป็นความลับบอกใครไม่ได้ด้วยนะคะ ผืนนี้นะคะเราก็มีทั้งสีตะกอนะคะ แล้วก็ สองตะกอนะคะ ซึ่งความต่างก็คืองานสีตะกอนะคะ เขาก็จะเป็น ยกดอกลูกแก้วนะคะพี่ๆค่ะ เป็นลายยกดอกลูกแก้วแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีความ ผ้าเขาก็จะมีน้ำหนักมากกว่านะคะ แล้วก็จะหนากว่างานสองตะกอนะคะ นี่เลยนะคะ สังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะ ส่วนผืนนี้นะคะเป็นงานสองตะกอนะคะ เราก็ ผืนนี้ก็เป็นสองตะกอผ้าผิวเรียบนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นลายขอด้วย เขาจะเหมือนกันเลย แต่ว่าแตกต่างกันตรงที่เทคนิคการทอนั่นเองค่ะ แต่ก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ แล้วแต่ความชอบสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ ชอบงานสองตะกอหรืองานสี่ตะกอนะคะ ก็สามารถเลือกได้ตามใจเลยนะคะ ทางร้านเรามีผ้ามากมายให้พี่ๆได้เลือกนะคะ แต่อยากจะแนะนำสุดพิเศษเลยก็คือเมืองคราม Signature ของเรานั่นเองนะคะพี่ๆค่ะ พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการความเป็นยืนหนึ่งนะคะ ดีเยี่ยมเลิศ ก็คือต้องเมืองคราม Signature เท่านั้นเลยนะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นอะไรที่สุดพิเศษเหมือนกันนะคะ ที่ทางร้านเราภูมิใจมากๆเลยนั่นก็คือเป็นผ้าฝ้ายเข็นมือแท้ 100% นั่นเองค่ะ ผ้าฝ้ายเข็นมือนะคะ สมัยนี้นะคะ เข็นมือแท้ 100% แบบนี้นะคะ หายากแล้วนะคะ พี่ๆค่ะส่วนมากนะคะ ก็จะเห็นเป็นผ้าฝ้ายเข็นมือ เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือจากโรงงานนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเขาอาจจะบอกว่าแท้แต่ว่าอาจจะมีผสมแบบว่า ฝ้ายโรงงานมาด้วยนะคะ แต่อันนี้คือการันตีได้เลยว่าฝ้ายเข็นมือ 100% นะคะ เพราะว่าเขา หายากมากนะคะ ในตอนนี้แล้วก็อยากให้พี่ๆได้มาสัมผัสนะคะ ความถักทอเข็นมือแบบนี้นะคะ แล้วก็ ความเรียบของเส้นฝ้ายนะคะ พี่ๆค่ะงานเนี้ยบแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยสำหรับฝ้ายเข็นมือแท้ 100% อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะหายากนะคะ แต่ว่าหาซื้อได้จากร้านเมืองคราม by พัชชาเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ผืนนี้นะคะพี่ๆค่ะ อันนี้ก็เป็นเครือสายรุ้งเช่นกันนะคะ เป็น เทคนิคการทอแบบเครือสายรุ้งนะคะ ที่พูดไปสำหรับผืนแรกนะคะ นั่นก็คือใช้เส้นฝ้ายหลากสีนะคะ ในการทอผืนนี้สวยมากนะคะ พี่ๆค่ะ ดู detail นะคะ แล้วลายนี้นะคะก็ เป็นลายนกนางแอ่นนะคะ ซึ่งเป็นลายประจำกลุ่มทอผ้านั่นเองนะคะ พี่ๆค่ะ สวยมากเขาก็จะมีความ มีเส้นฝ้ายหลากหลายสีนะคะ ที่จะสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเมืองคราม Signature ที่สวยมากๆเลยนะคะ พี่ๆค่ะ นี่เลย ผืนนี้นะคะ สวยมาก detail แบบ เป็นเครือทางร้านเราเรียกว่าเครือสายรุ้งนั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ สวยมากสำหรับผืนนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจก็ inbox สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะผืนนี้เลย ผืนนี้นะคะก็เป็นการผสมผสานนะคะ บอกก่อนเลยว่าผืนนี้มีทั้ง2ตะกอนะคะ แล้วก็มี4ตะกอเดี๋ยว จะเปรียบเทียบให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่ๆค่ะ จะเป็นลายดอกพิกุลนะคะ ผสมผสานกับโคมไฟนั่นเองนะคะสำหรับผืนนี้ สวยมากนะคะ แล้วก็เป็นซิ่นก่านที่เป็น signature ของกลุ่มทอผ้าบ้านดอนกอยนะคะ นี่เลย โคมไฟนะคะ ผสมผสานกับดอกพิกุลนั่นเองนะคะ นี่เลย อันนี้จะเป็นงานสองตะกอผ้าผิวเรียบนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้นะคะเป็นสีชมพูนะคะ เป็นโทนสีแบบชมพูเลยตัวนี้นะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีความเหลือบๆโกโก้เป็นพิงโกนะคะสำหรับผืนนี้สวยมากนะคะ นี่เลย ผืนนี้นะคะก็ลายลูกแก้วก็เหมือนสามมิตินะคะ เป็นการถักทอที่เห็นลายลูกแก้วชัดมากๆเลยนะคะ ผืนนี้ นี่เลย แล้วก็ความเป็นสีใหม่นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะใหม่นะคะ ตัวนี้ก็ limited แล้วก็เป็น original ด้วยนะคะ ผืนนี้นะคะ ผืนต่อไปนะคะสำหรับผืนนี้นะคะก็เป็นลายประกายเพชรนะคะ ซึ่งเป็น best seller ของทางร้านเราแล้วก็ทางกลุ่มทอผ้าบ้านดอนกอยด้วยนะคะเขาก็จะขายดีนะคะ คู่กับลายนกนางแอ่นด้วยนะคะสำหรับลายประกายเพชรนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นบริเวณ เป็นลายหมีนะคะ พี่ๆค่ะลายหมีเขาเด่นชัดมากๆเลยเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ นี่เลย ผืนต่อไปนะคะก็จะเป็นลายดอกพิกุลนะคะ ตัวนี้ก็ใช้เทคนิคพิเศษในการทอเช่นกันนะคะ สวยมาก เป็นการนำเสนอลายหมีนะคะที่รวมไปถึงลายลูกแก้วที่เด่นชัดเช่นกันนะคะ ตัวนี้แบบว่าสามมิติทะลุออกมาจากผ้าเลยนะคะ สวยมาก เป็นลายหมีเต็มผืนนะคะ เป็นลายดอกพิกุลนั่นเองนะคะ ผืนนี้สำหรับสีนี้นะคะก็จะเป็นสีคล้ายๆเครือขาวนั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ใส่แล้วก็ยืนหนึ่งเลย ไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ คือความพิเศษของเขานะคะ ผ้าฝ้ายย้อมครามที่นำมาทอนะคะ ก็ใช้เทคนิคพิเศษที่วิจัยมาแล้วทุกขั้นตอนนั่นเองนะคะ นี่นะคะสำหรับผืนนี้นะคะก็ใช้เทคนิคตีเกลียวเส้นฝ้ายก่อนนะคะแล้วค่อยทอก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นเทคนิคพิเศษเช่นกันนะคะพี่ๆค่ะนี่เลย ก็จะเห็นเส้นฝ้ายแบบนี้นะคะ นั่นก็คือการตีเกลียวนั่นเองนะคะ เทคนิคนี้ก็ไม่ค่อยพบเห็นนะคะพี่ๆค่ะ นี่เลยเราก็เลยนำมาเป็นเมืองคราม signature นั่นเองนะคะ นี่เลย ลายหมีนะคะก็ เขาก็จะเหมือนเน้นให้ลายหมีโดดเด่นออกมาด้วยนะคะ เนื่องจากการตีเกลียวของเส้นฝ้ายแบบนี้นะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะด้วยนะคะพี่ๆค่ะ วันนี้ก็ นำเสนอ เมืองคราม Signature เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ก็ สุดท้ายนะคะก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะคะ ฝากติดตามเพจด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตก็จะรีบมาบอกให้เร็วที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะทางร้านเรานะคะก็รับตัดผ้านะคะ ทุกแบบเลยนะคะ สามารถทัก inbox สอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ